คือเมื่อวานนี้มีบรรยากาศที่ดีเหมือนกันนะฮะในการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้าน SoftPower แห่งชาติครั้งแรกเลย
ค่ะ
นะครับ ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาลชุดนี้นะครับที่มุ่งมั่นตั้งใจว่าจะผลักดันเรื่องของ SoftPower
อืม
นะในเชิงวัฒนธรรมในเชิงสร้างสรรค์เนี่ยให้มุ่งสู่ตลาดโลกแล้วก็ช่วยสร้างรายได้แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เมื่อวานนี้เป็นการประชุมนัดแรก นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุม แล้วก็มีคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยบรรยากาศเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่นายกเนี่ยประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เดินออกจากตึกไทยคู่ฟ้ามาที่ทางเชื่อมอาคารตึกสันติไมตรี
อืม ค่ะ
ชุดที่นายกใส่โอ้ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นเมื่อวานนี้เรียกว่า
อา โอ้โฮ ค่ะ
เด่นมากในวงประชุม
คือ ออกมาจากตัวอาคารนี่นักข่าวว้าว <chuckles> นะ
ฮะคือผมเห็น
สีสดมากคือนายกก็ไม่ค่อยใส่สีสดขนาดนี้นะแต่สวยนะชุดเมื่อวานนี้สูทเมื่อวานนี้สวยดีนะ
ก็สวยอีกแบบหนึ่ง ใส่สิใส่จริงๆนายกชอบสีแดงจำได้ไหมตอนไปประชุม
เออเจอพี่ ยังอยาก อื
UN อ่ะ
มค่ะ
นายกใส่ถุงเท้าสีแดง